เปิดพลังรับเงินด้วยความรู้สึกที่คู่ควร ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คุณแค่หาที่นั่งสบายๆ หรือจะนอนก็ได้ ค่อยๆหลับตาลง แล้วพาใจกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้ายาว รับรู้ว่าอากาศกำลังไหลเข้ามาในร่างกาย หายใจออกช้าๆ ปล่อยทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป ถ้าความคิดยังวิ่ง ไม่เป็นไรเลยครับ แค่รู้ทัน แล้วกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังปลอดภัย และใจของคุณกำลังผ่อนคลาย ขณะที่คุณยังหายใจช้าๆแบบนี้ ผมอยากให้คุณนึกถึงคำว่า เงิน ไม่ต้องคิดว่ามันมากหรือมันน้อย ไม่ต้องคิดว่ามันยากหรือมันง่าย แค่รับรู้ว่า เงินคือพลังรูปแบบหนึ่ง เหมือนอากาศ เหมือนน้ำ เหมือนคลื่น และพลังงานจะไหลไปหาที่ที่เปิดรับมันเสมอ ถ้าในอดีตคุณเคยกลัวเงิน เคยรู้สึกว่าเงินทำให้คุณกดดัน หรือเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ตอนนี้ไม่ต้องโทษตัวเองเลยครับ แค่พูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า ฉันขออนุญาตวางความเชื่อเกี่ยวกับเงินลงชั่วคราว ฉันไม่จำเป็นต้องสู้กับเงินอีกต่อไป ฉันเลือกเรียนรู้ที่จะอยู่กับเงินอย่างสงบ ตอนนี้ผมอยากให้คุณเอาความสนใจมาไว้ที่บริเวณหน้าอก บริเวณหัวใจ หายใจเข้า เหมือนคุณกำลังหายใจผ่านหัวใจ หายใจออก เหมือนหัวใจกำลังคลายตัว ลองจินตนาการว่า มีแสงอ่อนๆสีทอง หรือสีที่คุณรู้สึกดีกับมัน ค่อยๆแผ่ออกมาจากหัวใจ แสงนี้ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่บังคับ ไม่ไล่ตามอะไร มันแค่อยู่ และในความนิ่งนี้เอง นี่คือสนามพลังงานที่เงินรู้สึกปลอดภัย พูดกับตัวเองในใจช้าๆ ฉันอนุญาตให้เงินเข้ามาในชีวิต และสอดคล้องกับตัวตนของฉัน ฉันรับเงินโดยไม่รู้สึกผิด ฉันรับเงินโดยไม่ต้องแลกกับความสุขของฉัน เงินที่เข้ามาจะหล่อเลี้ยงชีวิตและคุณค่าที่ฉันแบ่งปันให้กับโลก ไม่ต้องเห็นภาพชัด ไม่ต้องรู้ว่าเงินมาอย่างไร แค่รู้สึกว่าฉันเปิดพื้นที่ไว้ให้เงินแล้วครับ ก่อนจะจบคลิปนำสมาธิ ขอให้คุณสังเกตความรู้สึกตอนนี้ บางคนจะรู้สึกเบา บางคนจะรู้สึกอบอุ่น บางคนจะรู้สึกนิ่งในใจ ไม่มีแบบไหนถูกหรือผิด แต่นี่คือสัญญาณว่า ระบบประสาทของคุณกำลังเรียนรู้โหมดรับแบบใหม่ ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วค่อยๆลืมตา จำไว้นะครับ เงินไม่ได้ไหลมาหาคนที่พยายามมากที่สุด แต่เงินมักไหลหาคนที่พร้อมรับได้อย่างสงบที่สุด ถ้าคุณฟังคลิปนี้บ่อยๆ ร่างกายคุณจะค่อยๆ ชินกับพลังงานของการมีเงิน แล้วเงินจะไม่รู้สึกแปลกแยกกับคุณอีกต่อไป ขอบคุณครับ